อยากจะเล่าให้ฟังนะ เพราะครูต้นหอมได้ลงเรียนแล้วคอร์สการตลาดเหนือมนุษย์นะคะ ที่ครูต้นหอมเนี่ยอยากเรียนรู้ศึกษาบนโลกออนไลน์ว่าเขาเนี่ยเปิดตลาดกันแบบไหนทำยังไง เพราะครูต้นหอมก็เป็นคนหนึ่งที่อยากก้าวหน้าและพัฒนา เป็นคนที่สำเร็จบนโลกออนไลน์ และขยายงานขยายการตลาดของครูต้นหอมได้นะใครยังไม่เรียนนะ คอร์สนี้ 1,590 บาท ถึงแค่วันนี้1 ทุ่มตรงนะคะ ซึ่งคอร์สนี้จะเรียนในวันที่ 5 สิงหาคม 2564 นะคะ บอกต่อเลยเป็นคอร์สที่ดี อยากให้ทุกคนได้เรียนนะทุกคน อยากให้เรียนมากๆเลย คุณจะได้ไปต่อยอดธุรกิจของคุณ คุณจะได้ไปเรียกว่าเปิดตลาดให้กับแบรนด์ของคุณ อันนี้ บอกได้เลยว่ามันเจ๋งสุดยอด เพราะครูต้นหอมได้เข้าเรียนคอร์ส 16 วัน เพราะครูต้นหอมได้เข้าไปเรียนคอร์ส 16 วัน 16 หลักสูตรบนโลกออนไลน์แล้ว มันรู้สึกว่าเฮ้ยมันได้อีกอ่ะ มันอยากจะเรียนอีกอ่ะ อยากจะฝากถึงทุกๆคนเลยนะ ที่กำลังเข้าสู่โลกออนไลน์ แล้วอยากจะเก่ง จะให้ทุกคนได้เข้าไปเรียนนะ 1,590 บาท ได้น้ำหอมพลังงานหินมงคลด้วยนะ ภายในวันที่ 28 กรกฎาคม 2564 คอร์สจะเปลี่ยนราคาทันที และใครเห็นคลิปนี้แล้วทุกคนรีบลงเลยค่ะ 1,590 บาท ก่อนที่ราคาจะปรับขึ้นนะคะทุกคน